เก่งแล้วเก่งแล้วดอกลูกบอลเก่งแล้วสตูลน้อย แม่ FC ดูนะคะ น่ารักมากมาย เก่งทั้งดอกลูกบอลเก่งทั้งดอกไข่นะลูกนะ ดู ตกใจอะไรตก ไม้ตีแมวแม่ไม้ตีแมวแม่ตกลงมาใส่ ข้างๆกรงค่ะเห็นแล้วตกใจ ใครทำตกฮะ ใครทำตก ทองไพลินค่ะทองไพลินอยู่บนหลังกรง ดูนะคะให้ดู ทำท่าจะปีนกรง เมื่อกี้ปีนไปแล้วรอบหนึ่งแล้วค่ะแม่ถ่ายไม่ทัน กำลังจ้องอยู่กำลังจ้องอยู่มองอยู่เอาไงดี เอาไงดีจะปีนไม่ปีน ดู คึกคักคึกคัก คึกคักคึกคักวิ่งรอบกรงค่ะ ไหนลูก ไหนไหนแม่ดูน้องก่อนแม่ดูน้องก่อน เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหม ดูนะคะ ชอบให้แม่เกาพุง พามาดูความน่ารักของสตาร์น้อยค่ะ นอนเปอีกแล้วสตาร์น้อยนอนเปอีกแล้วน่ารักมากมายเลยค่ะโอ้ย โอ้ยง่วงเหรอลูกยังง่วงอยู่เหรอ อะสตองมาทำไมสตองมากวนทำไม ฮะ สตองก็อยากเข้ากล้องเหรอลูก ก็แม่ถ่ายแต่สตาร์หนูอยากเข้ากล้องบ้าง เด็กๆนอนเพิ่งตื่นกันค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากมาย นอนโชว์แม่แม่เหรอลูก นอนโชว์แม่แม่ FC พี่สตองอย่ากวนหนู อย่ากวนหนูนะ เจ้าสตองก็วิ่งไปวิ่งมาวิ่งขึ้นวิ่งลงค่ะ น้องก็จะนอน ไม่ต้องออกลูกไม่ต้องออกไม่ต้องออก ยังไม่ต้องออกแต่แม่เอาอาหารให้กิน นะ แต่แม่เอาอาหารให้กินไม่ต้องออก แม่กิ่งพามาอัปเดตมองนะคะ มองน้องก็ยังเหมือนเดิมนะคะน้องก็ยัง กินได้เล่นได้แต่ว่ากินก็คืออย่างที่บอกเนาะ แม่กิ่งก็ต้องป้อนน้องทุกวันเช้าเย็นค่ะ แล้วน้องก็ยังต้องให้น้ำเกลืออยู่ทุกวัน แต่ตอนนี้คืออาการที่แม่เพิ่งป้อนข้าวเสร็จ แม่ป้อนข้าวเสร็จแล้วก็ขอแต่งตัวแต่ส่วนอื่นๆน้องก็ยังมีวิ่งเล่นทุกอย่างได้เหมือนเดิมค่ะ แต่ที่เพิ่มเติมก็คือตอนนี้น้ำหนักขึ้น เรื่อยๆแล้วค่ะ แม่กิ่งก็ต้องขอบพระคุณ FC ที่ยังเป็นห่วงน้องนะคะยังคอยถามถึงน้อง เพราะว่าช่วงหลังๆแม่กิ่งก็ไม่ค่อยได้อัปเดตน้องให้ FC ได้ทราบเนาะว่าน้องเป็นยังไงบ้าง เนี่ยค่ะเด็กหลังบ้านของเรา และส่วนลิซ่าน้อยค่ะลิซ่าน้อยน้องก็แข็งแรงดีนะคะ หนีไปมุดในอุโมงค์และลิซ่าน้อย ออกมาสิลูกจะไปมุดในอุโมงค์ทำไม ฮะ ลิซ่าออกมาเร็ว เนี่ยค่ะอันนี้พี่ซับ อันนู้นแม่ทอง ลิซ่าค่ะไอ้ลูเซียแม่ลูเซีย เคนตะกับพี่ทองกวาวของเราอยู่ข้างบน อันนี้ชายใหญ่พี่ทิวค่ะ ชายใหญ่พี่ทิว อันนี้หนุ่มขี้โวยวายลาเต้ อันนี้สาวขี้อ้อน สาวขี้อ้อนทองสุกค่ะ อันนี้คือกลุ่มเด็กหลังบ้านของแม่กิ่งนะคะ มีความน่ารักกันทั้งนั้นเลยค่ะ แม่แม่ FC ที่เข้ามาดูใหม่ๆก็ ขอความรักความเมตตาให้เด็กๆด้วยนะคะดูพี่ซับดูพี่ซับ ขอความรักความเมตตาให้พวกผมด้วยนะครับมากด ไลค์กดแชร์กดดูพวกผมด้วยนะครับ พวกผมก็มีความน่ารักครับ แมวดำ วันนี้เด็กๆอยู่กับท่ามกลางอากาศดีค่ะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืน ฝนตกไปปลอยทั้งคืนค่ะ เช้ามา <coughs> โทษค่ะ เช้ามาอากาศก็เลยสดใส ดูสามกุมารเด็กเล่นกันนะคะ คึกคักคึกคัก ทองอุไรทองไพลินทองพันช่างค่ะ เช้าสดใสเหรอลูก เช้าสดใส อุ้ยเล่นไปแต่งตัวกันไป น่ารักน่าเอ็นดูค่ะ เล่นกันเบาๆนะลูก เล่นกันเบาๆเขาเรียกว่าเล่นอะไรกันเนี่ยฮะ ฮะ ส่วนพี่ๆพากันนั่งนอนเฝ้าค่ะ นั่งนอนเฝ้าน้อง